สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ครัวบ้านนาเมนูเด็ดค่ะ กับมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ เมื่อวานวันเก็บเห็ดหลังเลิกงานค่ะ นี่ค่ะ ได้มาครึ่งตะกร้าเลยค่ะ พี่ๆน้องๆ ส่วนวันนี้นะคะ วันกำลังจะไปทำงานค่ะ ก็เลยจะทำเมนูห่อไปกินที่ทำงานเป็นเห็ดมันปูผัดเต้าเจี้ยวกับปลาโทสนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เรียกว่าไม่มีสูตรไม่มีเมนูตายตัวนะคะ เห็ดวันปัดทำความสะอาดแล้วก็ล้างแล้วค่ะ ก็เอาไว้ทำกับข้าวกินนะคะ ช่วงนี้ป่าแห้งมากเลยค่ะพี่ๆน้องๆ ขออนุญาตย้ายตะกร้าก่อนนะคะ ก็กินเองเลือกกินแบบเห็ดแห้งค่ะ กินเอง กินเองเลือกกินเห็ดไม่สวย เห็ดสวยเก็บไว้ขายนะคะ วันนี้วันก็จะผัดไปกินที่ทำงาน เห็ดวันนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยนะคะ แบบดอกใหญ่ๆ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเห็ดมันปู ใบหอม คือมีอะไรกินแบบนั้นนะคะ พระเอกของงานเราก็คือปลาโทสค่ะ เริ่มจากทอดปลาโทสก่อนค่ะ ก็จะแบ่งกระทะเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ทอดปลาด้วยผัดเห็ดกับเนยค่ะ อันนี้เป็นเนยเค็มนะคะ อาหารไทยแบบรสชาติ <laughs> อะไร อาหารฝรั่งรสชาติไทยหรือเปล่าใช้เนยนะคะ เอาปลาลงเลยค่ะ เพื่อนฝรั่งกินด้วยนะคะ เลยใส่พริกแบบ อ่า ไม่บุบค่ะ ใส่เห็ดเลยนะคะ เห็ดมันปูฝรั่งค่ะ เมนูเร่งด่วนกินเร็วๆไวๆประมาณนั้นนะคะ ส่วนตัวปลานะคะ เราก็ใส่ผงปรุงรส สำหรับปลาหรือเนื้อทอดนะคะ จะได้เพิ่มรสชาติค่ะ เป็นอาหารฟิวชั่นไทยฝรั่งเลยนะคะวันนี้ เห็ดเริ่มสุกแล้วนะคะ ปรุงรสแบบไทยค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวอย่างเดียวค่ะทุกคน ใส่เต้าเจี้ยวอย่างเดียว เดี๋ยวเติมน้ำหน่อยนะคะ รอให้ปลาสุกก่อนค่ะ ตอนนี้ปลาของเราก็ใกล้สุกแล้วนะคะ ทีนี้ก็เอาปลาออกนะคะ วันเติมน้ำนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะทำให้ผัดผักมีน้ำซอสนะคะ เราก็ใส่หอมลงไปเลยค่ะ กับเห็ดนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะทีนี้ เท่านี้นะคะ ก็จะเป็นเห็ดมันปูผัดเต้าเจี้ยวกับปลาโทสค่ะ เมนูง่ายๆของมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันไม่หั่นพริกเพราะว่าเพื่อนฝรั่งที่ทำงานด้วยนะคะ เขาชอบชิมกับข้าววันค่ะ วันก็เลยใส่พริกไปเป็นเม็ดๆเลยนะคะ แล้วเราค่อยไปกินกับข้าวตอนที่ เราจะกินพริกค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่ๆน้องๆ เมนูง่ายๆค่ะ